สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับราคาถูกนะครับปลอดภัยรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับทุกคนก็แนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนมีเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับเกือบทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนนี่เลยยังไงก็ลองเข้าไป search ดูเลยนะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับทุกคนเอาเลยครับบางคนเนี่ยอาจจะเห็นกันไปแล้วนะซะส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในกลุ่มเฟซนะก็เป็น tier list ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับGM หลินหลินอีกเช่นเคยนะเกรดตัวละครนะครับในช่วงหลังเวล50นะครับอันนี้ก็คือ tier list ใหม่นะครับที่ออกมาที่เขาแชร์กันนะสำหรับใครที่ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ดูอ่ะนะครับไม่ได้ดูในเฟซหรือว่าตามข่าวอื่นก็ดูช่องผมเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยเอารูปภาพมาให้ดูนะครับแล้วก็พูดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับว่ามันคือยังไงกันบ้างนะที่จริงทุกคนสามารถดูรูปตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรูปนะครับผมเกรดตัวละครนะเป็นย้ำว่าเป็น tier list นะครับที่ ในช่วงหลังเวล50นะครับจะเก่งอะไรทำนองนั้นนะต้องแบบ50นะครับ50 50 ขึ้นไปอะไรทำนองนี้นะ SS เนี่ยคือดีมากอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ S เนี่ยพอใช้ได้นะส่วน F เนี่ยทั่วไปเนี่ย God คือตัวละครที่เก่งสุดนะครับใน rate เลเวล50ถึง59นะที่จริงก็มีPVP นะครับของ SR ก็มีนะทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีที่เด่นๆเลยนะไททันนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยใช้ PVP โคตรโหดเลยนะคือแบบแท้งแบบโคตรโคตรโหดเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวนะทุกคนเห็นปะ อาหนิงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ใช้ได้นะครับทุกคนแล้วก็ คือยังไงอะ คืออาหนิงคือมันเป็นตัวที่ทุกคนนะควรน่าจะมีเวลาเกลือหรือว่าอะไรต่างๆผมเชื่ออย่างนั้นนะแล้วก็ ผมแนะนำเหมือนกันตัวนี้เอาไว้ลุยด่านได้สบายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็อันเนี้ยคือเขาบอกว่าอันนี้ tier list หลังเลเวล50นะก็คือนี่ก็โหดหมดเลยนะครับดูเอานะครับเห็นปะ เราอย่าลืมนะครับว่า tier list นี้นะคือ หลังเลเวล50นะครับผมเรามาดูตัว SR กันบ้างดีกว่านะครับผมก็ต้องบอกว่าจากถ้ามองตาเปล่านี่ก็คือเห็นเป็นแบบ SS กันกระจุยกระจายเลยเนาะ ใช่เห็นไหมทุกคนสังเกตปะแต่ว่า ไอ้นี่โดน nerf เลยนะสำหรับมังกรฟ้าเนี่ยหรือว่ามังกรสายฟ้าหรือว่าไอ้กิ้งกือที่เราเกลือกันเนี่ยนะครับโดน nerf นะครับผม nerf เลยนะ แล้วก็ จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ damage แรงสุดเลยนะเจ้าตัวนี้นะครับผมอันนี้เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ นี่ส่วนตัวละครตัวนี้กำลังจะเข้ามานะทุกคนไม่รู้ว่าเข้ายังเมื่อกี้เปิดเกมแล้วเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่เด่นๆนะครับก็จะเป็น นี่เลยนะครับ ก็เป็นปู่พิษนะครับ ปู่พิษก็เรียกได้ว่าโหดมากๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านี่ก็ tier list บ่งบอกหมดแล้วนะทุกตัวแล้วผมจะชี้เจาะจงเฉพาะตัวที่แบบผมรู้สึกว่าอยากพูดแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนแบบ ถามว่าแบบเข้ามาว่าเอ้ยพี่สรุปเนี่ยมันเก่งไหมครับมันเก่ง PVP อย่างเดียวหรือเปล่านะผมก็ต้องบอกมันไม่ได้เก่ง PVP อย่างเดียวนะคือเอาไปเล่นด่านก็โอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่ามันเด่นเฉพาะนี่เลยนะครับ PVP บวกเลยนะคือแบบโคตรเก่งนะครับตัวละครที่ใช้ในประลองเล่นแล้วเก่งนะเนี่ยเก่งมากนะครับ บูไป PVP ก็ปังนะครับผมเนี่ยเห็นปะ นี่เลยทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนถังห้าวนะครับถังห้าวก็ S ลบนะครับเขาเขียนว่าวงแหวน6ค่อยกลับมาเล่นนะครับทุกคนวงแหวน6ค่อยกลับมาเล่น แล้วก็หมาลมนะครับหมาลมเขาเขียนว่าแล้วแต่คนจะเล่นนะครับ <laughs> แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะครับผมทำนองนี้นะครับ SS บวกนะครับสำหรับเจเบนของเรานะโอ้โห SS บวกเลยนะถือว่าเจเบนนี่ดู SS บวกเนี่ยมีถือว่า มีไม่เยอะนะเฮ้ยมีไม่เยอะนะ SS บวกอะนะครับที่มองตรงนี้นะอีกทีหนึ่งดูดีๆเนี่ย เจเบนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สุดยอดเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมหูเลน่า SS นะครับผมแล้วก็หัวอูใน SS นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงทุกเลเวลอะไรเงี้ยผมก็มองว่าหัวอูก็คือ สุดยอดเหมือนกันนะครับถ้าเอาไปเล่นทีมเนาะคลิปนี้หลักๆแล้วนะอยากให้ทุกคนได้ดูตัวที่ทุกคนเนี่ยอ่ะผมบอกงี้แล้วกันเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบอก tier list ใช่ป่ะคนที่เข้ามาดูก็แค่อยากมาเห็นรูปภาพอะไรทำนองนี้ว่าตัวที่เราใช้งานอยู่เนี่ย อาจจะมีบางส่วนที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่เข้ามารับชมผมนะครับก็ยินดีที่จักนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบอกนิดนึงว่าถ้าแนะนำก่อนนะครับว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ ไปย้อนดู tier list แรกๆดีกว่านะครับผมที่แบบเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยที่ใหม่ล่าสุดด้วยนะแต่ว่านี้มันเป็นหลังเลเวล50อะนะครับผม แต่ว่าก็มีผลเหมือนกันผู้เล่นใหม่อยากดูก็ได้นะครับผมแล้วอยากไปสุ่มหาตัวอะไรก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อเลยว่าถ้าเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นผู้เล่นที่ เล่นไปสักระยะแล้วนะครับแล้วก็อยากที่จะรู้นะว่าตัวของเราเนี่ยมันเก่งมากน้อยแค่ไหนก็ดูตาม tier list นี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าไปดูในเฟซหรืออะไรผมก็นำมาชี้แจงแล้วเนาะเนี่ยหลงนะครับ PVP บวก SS บวกเลยนะก็คือยังโคตรโหดอยู่นะครับผมเซียวเย่เช่นกันนะครับเห็นปะส่วนจูจูชิงนะครับ SS ลบนะก็คือไม่แบบไม่ได้ปังมากนะครับเห็นปะไม่ได้ปังมากนะแต่ก็ยังดีกว่า S ลบเนาะ เนี่ยปูกระบี่นะครับ SS ลบนะ ประมาณนี้เลยส่วนตัว sup เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับคือ SS บวกอย่างที่บอกไปอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเวลาแรกๆเนี่ยรีหา SS บวกก็คือหา sup นะครับนี่เลยนะครับก็จะมีนี่ด้วยถังซานลับนะครับผมแล้วก็ถังค้อนนะถ้าแบบคนปั้นโหดๆนะ <laughs> ก็ตามนี้เลยครับปูกระดูกนะฮะนี่เลยตามนี้เลยเพื่อนๆส่วน นี่ครับเราสังเกตเห็นไหมตัวนี้ครับ อ้วนไฟโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดฮอตมากๆในช่วงนี้นะดังมากๆเลยตัวนี้คนต้องการแบบเยอะมากสำหรับใครที่แบบเล่นไปแล้วแล้วโอ้ไม่มีอ้วนไฟก็ต้องแบบถึงขั้นแบบตอนแรกมันสายฟรีแล้วถึงขั้นแบบต้องเติมเอาอ้วนไฟมันเลยนะครับ ก็แนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้โหดมากๆผมใช้งานอยู่เรียกได้ว่าถ้ามัน combo กับทีมนี่คือแบบโหดอยู่แล้วแค่ตัวมันเองก็คือปลดล็อก skill วิญญาณที่4นี่ก็คือแค่กลางอะไรไว้เฉยๆในกลางวงไฟอ่ะคือแบบเลือดลดกระจุยกระจายเลยนะครับทุกคน อ่ะสำหรับตัวนี้ก็ถังซานนะครับ ถังซานก็โหดมากๆครับแต่ว่าได้ยากเหมือนกันนะครับตัวนี้ <coughs> ขออภัยก็ต้องเล่นไปนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณ รูปภาพนะครับจาก GM ลินลินนะครับเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมก็เป็น tier list ของ ตัวละครเก่งในช่วงหลังเลเวล50นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม